ียดไร่ละไม่ไปยิ่งกินเว้นระยาม่้ห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงห้องน้ำใครเหม็นกว่ากันไม่หยุดเลยเว้ยยิ่งยาวเพราะเซนูมง บูมนได้ป่าวได้ป่ายอมพอเยมนอูมนอูมนอแค่นี้เอหออรอแค่นี้เอหอเด็กเขาสนกับมึงามึงอยาบบูไม่เจอหาบูไม่เจอ กระดงฮะฮะคืออะไรอันนี้คืออะไรที่คำถามหรอขอโทษคำถามค่ะอะไรเอ่ยเวลาเข้ากัะดึงออกเวลาการออกเขามาที่ถามาเขามาเขามาไปแป๊บนึงอะไรอะไรโอ้ยงงว่ะถามาเองงงเลยเวลาหุบเข้ากระบอกเวลาหุบเข้ากระบอกเฮ้ยอไอ้มือเวลาหุม่ต้องร้องร้อง

รถก่อนเนี่ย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 อ่ะรับปาก13ค่ะ <laughs> <laughs>